ฝึกนะจ้า
ไอ้แม็กก็พิมพ์มาฝึกเล่นป่าดิ ด้วยตัวนี้
ไอ้ต้าตัวกูในในเรื่องมันมีความแค้นแรกคาตาเปล่าวะเปิดมามันเรียกชื่อกันเลยเนี่ย
อ้าวเหรอครับ แล้วมึงดูเพื่อนมึงดิไอ้ทูมันไปแทงไอ้แม็กอะ
แอสซินเมด
เอ้าไอ้เหี้ยกูรักเพื่อนกู
A moving target
<laughs> เออเพื่อนไม่ทิ้งกันเนาะ
ไม่ดีแต่แล้วมึงทิ้งกูได้สัตว์
<laughs> แต่แล้วมึงเล่นเฮียอะไร เอาเฮียเพื่อนช่วยกัน
เอาทำอะไร
เนี่ย
จ้าฝึกนะจ้า
เงี้ย
แล้วมันเจอเลียมันเอาเฮียอะไรสู้
<laughs> มึงไปบูลลี่ตัวมันเพื่อ
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ มันสู้เลียไม่ได้ เล็ง Seraphine ก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยคิดว่าบางทีโทษโทษโทษ
<laughs> มันมันยืนอยู่ตั้งนานแล้วคีปนั่นน่ะ
กูไม่เห็นอะ
<laughs>
มึงเห็นท่อตรงนี้ปะ
มึงเห็นไหม
กูเห็น
กูไม่เห็น
กูไม่เห็น
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงจะล้อกูเพื่อ
จะถ่ายรูปจะถ่าย
<laughs> ตกหลุม
<laughs> ตกหลุมไอ้เหี้ย
รูป
หลุมมันโคตรเล็ก
นิดเดียวไอ้เหี้ย
<laughs> กู กูก็เสือกไปเดินเนาะกูงงชิบหายเหี้ยลงไปครึ่งขา
หลุมพอดีขาจัด หลุมพอดีขาจัด
แคทเอ็กโปครับอย่าไปอย่าไปไม่ต้องไปนะครับไอ้เหี้ยระวังตกหลุม
เราก็ไปฟังเพลงเขาไม่ได้ไปเหยียบหลุมเหมือนมึงไอ้เหี้ย
อ๋อ เอ้ยมึงแม่งเก่งเกินว่ะ
เออมึงจะเอากูได้สัตว์
มากูมากูมากูมา
น้ำเงินแม่งเก่ง
เอาเปล่า
เฮ้ยจุดไฟในตัวมันเลยเหรอ
อืมกูคิดว่ามึงจะเอา
ถ้าดึงโดนอีกทีตาย
เอาวันนี้แค่ขุนกระป๋องไอ้สัตว์
อุ้ยเหี้ยตกใจสัส
ไอ้เหี้ยข้างล่างเราก็มีหุ่นกระป๋อง
อุ้ย เดี๋ยวไอ้ Nautilus โดนอีกแล้วมึงดู
มาติดรถอ่ะ
อ่า
มาที่รถ
อืมชนหน้ามึงไงเหี้ย
ตารอก่อนกูดาวแล้วแต่มานานกูหกสิบ
มึงดูไอสัตว์
เจอฟรีนะ
เดี๋ยวมึงวิ่งไปต่อยมัน เออเล็ง
ไปครับไปครับ
Seraphine เอาเลยน้ำเงินวิ่งเข้าไปต่อย
มึงจะต่อยเองหรือมึงจะให้หมีต่อย
โอ้โหยังมันสวนมางี้
เฮ้ยมันจุดไฟในตัวกูแล้ว
มึงร้องเพลงเหี้ยอะไรมึงร้องไอ้เหี้ย
ไม่โดนเลยดิ
เออ
จะตายเลย
ตายเนี่ย
เออ
แต่
เออเออหนีเลยหนีเลย
ว่ามันจะวนมาฆ่ากูอีกไหม
เฮ้ย
มันซีเสาอยู่นี่ เฮ้ยแม็ก เอาเล็งแม่งเลยเล็งแม่ง
โอ๊ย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 
แปลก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 แม็กแปลกแปลก
แบกต้า
ตายได้คู่ได้ได้คู่
ในคู่อะไรเฮ้ยลามก
ได้ขี้ได้ขี้
โอ้
เออ
อาหารยุงกินยากอาหารยากินอยู่
สัตว์เลย หวังลงลงเต้าไอ้เหี้ย
เออ
มีตัวห่อหอมาอยู่กลาง
ตัวหอคืออะไร
ครอบครัวตัวหอ
Seraphine Seraphine
อ๋อ
อ๋อ
ร้องเพลง อ๋อ
เหี้ยมึงอย่าชอบใจด้วย
โอ้ยกูสำลักเลยสัตว์
มึงคนโง่เลยสัส
แล้วขำใช่ไหมตัวหอ เอ้ยโอเค ตาย เฮ้ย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 
อะไรวะ
ต่อยต่อยวิ่งเข้าไปยกมันยกมัน
ฆ่าฆ่าอย่าหนีอย่าหนีฆ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีไม่มี มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ให้กูรอดให้กูรอด
ไป
โอเคเก่งมากเพื่อน
สวนสวนสวน
เออเออ
สวน
เอา
โอ้โห หอกเดียวตายสองอ่ะ มึงว่าไง เธอว่าไงอ่ะ <laughs> ฮ่า
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ รอเลยเดี๋ยวอาตีมันจะร้องหอ ตัวหนึ่งก็บึง
ไปได้อ่ะ
ตายชัวร์
อ๋อ
มันจะมาเอาอะไรกับพวกกู
รู้ว่า
เนี่ย เนี่ยตีคีเลยอะ
อ่า ดีแล้วเพื่อน
อ๋อ
กูแม่งเลงแม่นเกิน sniper ไคซา of the world Thailand because of you นั่น
โอ้ยทำไมป้อม ยิง
โอ้โหดู นี่ไงแล้วทูเอาเอาทูทูเมาส์เมาส์เมาส์ทู
น้ำเงินวิ่งดิน้ำเงินน้ำเงินวิ่งดิ
ไม่งั้นก็วิ่งไปต่อยเลย มันคีบมันก็เต็มนั่นน่ะเพื่อน
นี่ไงหมีต่อย โดนหมีต่อย
ไอ้เหี้ยเลยมันตี
อ้าวเฮียแล้ว skill กูโดนคีบหมด โอ้ยกูตายเองแล้วนะ
เราไปแล้วกันนะ
นี่เกือบตายไม่ล่ามึง
เอ้า
ดราก้อนเอาเฮ้ยใครเนี่ย
รถกูไอสัตว์
ได้ได้
แล้วมึงยี่ห้ออะไร
เฮ้ซูบารุ ไล่ของมึงเลยเหยียบหน้ามึงอะ
แล้วพูดตีหลังมันนะเออตัด
ตีหลังอะไรรู้จักได้ตีสิบ
รู้จักคนเดียวนะเฮียอย่างเดียวนะส่วนรู้จัก
อุ้ย เออเอ้ยเฮียเวทปะเนี่ย Nautilus
เฮีย
อ๋อไม่ไม่ มันเฟี้ยวเกินนะดีเมื่อกี้ ไอเฉาแม่งบางสัส นี่ไงล่ะ เพื่อนกูดึงอ่ะ ไอ้เหี้ยอาร์ตปลอมตัวมาปะเนี่ยมันจะฟังมันจะแอบฟังว่าเราพูดอะไรหรือเปล่า ขึ้นรองเท้ามาก่อนก็ได้
กูยังไม่ได้คลิปแรกเลย
กูก็บอกอยู่ว่าขึ้นรองเท้ามาก่อนก็ได้พี่ชาย
ไอ้เหี้ยเลยติดกูอีกแล้วต้าไอ้สัส
เอ้ย
ไอ้ต้าทำอะไร
มึงไม่ดึงให้กู
กูดึงไปแล้ว
โดนไหม
ไม่โดนไงมันชี้ไอ้เหี้ยเต็มเต็มเบ้าเลยสัส
<laughs> อืมไอทูรอดไหมเนี่ยเฮ้ยหดไปเพื่อนหดไป
มา
จะจุดไฟมันจุดไฟในตัวกู
เฮ้ยเป่ากระเป๋าให้
พูดไปด้วยกรีดไปด้วยอีกแล้ว
เป่าเฮียมันไปหวันแล้วไอ้เว้ย
<laughs> อะไรวันเกิดใครเป่าอะไร
เป่าเทียนพรรษา
จะเป่าหัวมึงอ่ะ
เอา
อือหือ
เอา เอา เอาเอา
มึงดู Nautilus ดิ ว่า
ดึงมาเท่ากับตาย
เหี้ยไอ้เหี้ยดูดิเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
จาก
เฮ้ย อิเลียหวาดกลัว
แฟนดีไปแล้ว
Nautilus
เออ
เฮ้ยมาบังให้เพื่อ สัตว์ให้กูฆ่าเหอะ
เพื่อเธอเพื่อใครเราไม่ใช่ใครเราไม่ใช่เรา เราไม่ใช่เขา
เออเหี้ยสักคน
จะรำคาญเพื่อนทำไมเนี่ย
เออ
<laughs> กูไม่ได้จะรำคาญเฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอย่าให้อาร์ตเห็นคลิปนี้
แล้วมึงจะทำไง
ดึงโดนเท่ากับตายเลยคำเนี้ย
เราไม่ใช่เขาเราไม่ใช่ใคร
เฮ้ยที่จีนเหรอ
แล้วเธอล่ะชื่ออะไร
โอ้โห ดึงอีกที
เอาเฮ้ย
พี่หลายคน
เตยส่งเตยส่ง
เจอเจอเจอ
หนึ่งสองแฟต
เตจงเตจง
นี่ไง
ไม่เอาเหรอ
โอเค กูก็ยังจะเดินมาหามันเนาะเอารีบเอาโซน่าเลยกูจะได้แอสซิสต์เออ
เอาเอง
นะ เป็นกูไง
<laughs>
ไอ้สัสตาก็จะมาทำเทคตัวใหญ่
ฮะ
เขาว่าไง
เซนเซอร์ดิ
นี่กูรู้ไงกูแฟนแฟนมันแท้กูแฟนมันแท้
มันจะกลายเป็นคำว่าตืด กูไม่เซนเซอร์อะไรเซนเซอร์ อะไรพวกนั้นที่มันเป็นเครื่องเพศหน่อยๆเครื่องเพศสารพัดของกุ๊กกิ๊กอะ
ไม่เพศเหรอ
ไอ้สัตว์ไปปรุง
สีม่วง
ไม่เพศ
อาหารได้ไงอะไรไอ้เหี้ย
น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก
แน่มันจะบึ้มกู
เอ้า
เอ้า
ถูกตัวซะด้วย
ไอ้ควายเหลือตัวร้อยกว่าแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
เอสเป็ด
มึงเปลี่ยนมาฆ่าคาตาบ้าล่ะเดี๋ยวกูไปฆ่าข้างล่างให้
ยากไปเดี๋ยวก่อนไม่ยากหรอกไอ้เหี้ยแม่งของยังไม่มีเลย
ง่ายง่ายง่าย
เคารพธงชาติเปล่าต้า
อะไรลามก
เฮ้ยเฮียทิ้งสั่น
เจ็บเจ็บ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เลือกคาตาหรือหนึ่ง
เหี้ยอะไร เอ้า
เอา
เอ้า
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ไม่รู้ <laughs> กูเข้าไปหน่อยโทษที มันง่วงทำไงอะ
โอ้
นั่นมันหาวเหี้ย
เจ็บปลาป๋องยื้อไว้ปลาป๋อง
แฟดแฟดแฟด
ไม่มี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 
โหเอ้ยเป็นคนไงไม่มีแฟด
เฮ้ยเก็บหมดเก็บหมด
เอา ใช่หรอ
เก็บหมด
เออเก็บหมดจริงเก็บหมดจริง
หมดหมด หมดจริงหมดจริงหมดจริง
มันใช้ทุกอย่างไปแล้วแม็ก
ไม่กูดูไม่ค่อยกล้า
ไม่
เนี่ย
ถ้ามึงยังไม่เจ็บมึงก็รอกูรอกูกูกำลังเดินจะถึงใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิด
ไอ้เหี้ยมันร้องเพลงใส่แม็กแล้วอ่ะ
รอแป๊บ
เออเออเออ
นิดอีกนิดนึง อีกนิดอีกนิดหน่อยนิดหน่อย
หน่อยหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งนะคุณ
นี่ไง เอาอีกเอาอีก ได้หมดอ่ะ
ได้หมดทุกตัวเออพี่พี่พี่เดี๋ยวพี่
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง นี่ไง
<laughs>
เย้
หิวจัด
กูเดินมาถึงพอดีอ่ะทำไมล่ะ
ไอ้หิวจัด
แล้วก็หยุดดูความการต่อสู้นี้
อ๋อ
<laughs> เอ้าไม่ต่อยมันอ่ะ
ดูอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฉามาเฉาหนี
เขาหนีเขาหนีกูก็หนีดิเหี้ย เขาหนีแต่กูใส่
เอ้าไอ้เหี้ยนี่เบาจัด
<laughs>
ลองลองลอง
เอ้
ไม่มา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 
ย
เหี้ยโคตรเบาเลยปั่นไม่เข้าเลยสัตว์มึงยืนอยู่ข้างในตั้งนาน หนึ่งโดนเท่ากับตาย ถ้าระยะเมื่อกี้ไม่โดนนะ <laughs> ไอ้เหี้ย
เอ้ยกินกูกินกู
คลิปมึงอะไร ฮ่า
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเดินมากูนึกว่าไอ้เหี้ยนี่ซับกู โอ้โหพ่อไปเล่นกับพ่อมึงนะ
โอ้โห
แม็กเก็บหมด โอเค
โอ้ โหโห โอ้
พี่ พี่อะไรของพี่เนี่ย
โอ้
ฟ้าใส
มึงก็ไม่ได้เฮียอะไรหรอกไอ้สัส
นี่ไง
ต้องช่วยไหมเนี่ยพี่ชายผม
ถ้ามึงมาคนเดียวกูสวดมึงแหละ
เอาแหง่ดิสัตว์
เออ เออก็ไง
มันอยู่
เหี้ย
หลายตัวแล้วมันจะไปทิ้งทำไม
บ้าหรือเปล่า
เฮียไม่จิโกะจัดอ่ะ
อยู่ตัวเดียวมันจะเข้ามึงเพื่อ ไอ้สัส
อ๋อไอ้เฮียหมามู่
no
คัด คัดออกเลยนะไอ้ช็อตช็อตเมื่อกี้ช็อตกูด่าคัดออกนะคัดออก
damn it damn it ไม่ไม่
เฮียแรงไปมันแรงไป
แรงอะไรด่ามา ด่าแค่แบบ
ไอ้เฮียเดี๋ยวคนเล่นซีเฉามาดูร้องไห้ไอ้เฮีย
ร้องเหี้ยอะไรล่ะ มันจะร้องเพราะกูฆ่ามันนะเด็ก
นี่
อะไร
โอ้ยตาตาตา
มานี่มานี่ได้ไหม
เอ้ย
อ่าได้
ตาตาตา
ตาเหี้ยอะไรเหรอ
ตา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 
เอาวิดเอ็นดีกว่า
โอ้
Die for you
อืมไอ้เหี้ยมาร้องเพลงให้พ่อมึงฟัง
<laughs> เยอะมากเลยนะจ๊ะ
กูมากูมาตาม
สี่ตัวสี่ตัว
<laughs> นี่
สี่ตัว มาสี่ตัว
โอ้ยไม่โดนได้ไงเพื่อนเฮ้ยดึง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 ตึงตึงหย่อนหย่อน
ไม่มีไม่มีสามวิสามวิสามวิสองสองหนึ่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 ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งเฮียอะไรหนึ่งเฮียอะไรเฮ้ย
เดินเข้าไปเลย
เอาดีๆเอาดีๆกูวิ่งอยู่กู Nautilus กำลังวิ่ง
เอ
โอ้โห
อ มึงจะมาห้าตัวทำเหี้ยอะไรวะ
มันมากันเยอะแต่ว่าไอ้เหี้ยสัตว์ลีกันหมด
เหี้ย ทีมนั้นเขาเดินเกมยังไงเนี่ย
ใหญ่ลี
เออใหญ่ลีตีหัวพ่อมึง
ตัดออกเลยเพื่อ
ไปไปลุยลุย
นี่ไง โยนน้ำไอ้เหี้ยโยนสมอเนี่ย ใส่สมอที่เสมอ เพื่อนกูมาแล้วรอก่อนอุ้ยสไปเดอร์แมน นั่น
ที่กูดูสกอร์มันยี่สิบสองด้วยอ่ะมันลงอย่างเดียว เอ้า
นี่ไงการกลับมา
การเดินเกมของทีมนู้นมันได้ผลนะดิ เอาเดินเกมแบบเดินห้าแล้วเอาเราหมด
แล้วกูได้ชัตดาวเก้าหลอด
ไปกูสวนไปกูสวนไอ้ต้าคอขาดอะ โอ้คาตา
อ่อนเกินไม่กล้าสวน
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยคอมโบอะไรของคุณ
เออกูกลัวไอ้เฮียนี่แหละ
เฮ้ยกูใส่ไปกูไม่ทำไม
โอ้โหเหลือแท้งสองตัว
ไอทู
ไอ้นั่นไง
อย่าเรียกกูทำ
กูว่าแล้วไอ้อาร์ตแม่งแอบเล่น Nautilus ฝั่งเราเนี่ย
คือไม่ทำงานแล้วใช่
ไม่ใช่เหรอ ทำทำแต่ว่า
ทำดิแต่ไม่ใช่ตอนนี้
ไม่ใช่ตอนนี้
เชี่ยมันสลับตัวและสัตว์
เอา เอาแล้วมึงเอาเลนกูไปเพื่อ น้ำเงิน
กูไม่ได้เอาอ๋อเหรอโทษ
<laughs> โดนมันดีดพินจนร้องไห้อ่ะ
เออเฮ้ยเป็นคนญี่ปุ่นเลยเหรอ
โอ้โห
ไอ้ทูไม่เข้ามาบังให้กูวะ
โอ้ มันมันดีดกู
เกือบสองแล้วเพื่อนเอามันดิ
ปั้น object เป็นแบบมึงยังไงวะมันอยากทำปั้น object จังเลย
อะไรนะ
ปั้น object ที่แบบเป็นรูปดาวแล้วก็เป็นแบบแฉกๆแล้วก็เป็นแหลมๆมาทำยังไงวะ
ไป
เป็นแหลมแหลม
อ๋อพ่อกูเพื่อ
เอ้ยไม่ขอโทษ
อันนี้มันนึงขอของของ
เอาสรุปไม่ขอโทษเหรอ ไอ้ทูมีเดินเข้าไปมันตายนะแอะ
ไม่ตรงนั้นมันมีไอ้นั่นมันไงมีดมันตรงนั้นมัน
กูยังพูดไม่ทันจบเลย
ที่ทูมันโง่จะตายห่า
มีมีดมัน
เอา
โง่แม่มึงอ่ะ โง่โง่กูก็แบบมาติรุดโง่มึงอ่ะไอ้เหี้ย
ขนาดไอ้เหี้ยนี่ยังยัง ยังไม่ทันเล่นมันก็ใส่กันละไอ้เหี้ย
กูแล้วมึงจะด่ากูทำไม
มึงก็เลยด่ามันดิ
อ๋อเหรอ
มึงเอา มึงเอากูก่อนเลย
<laughs> เหรอ
ไอ้เหี้ย
มึงตีแทงกูดิไอ้เหี้ย
อากาลีเอดีไง
โอ้โห
อาร์ตก็เล่นซับตีไกลไป
โซน่าที่ว่าเกิดอ่ะมึงไม่คิดได้
ไอ้เหี้ยมันโดน Nautilus ตอกอ่ะกูบอกแล้ว กูว่ามันหลอนยา
มัน <laughs> มันวิ่งวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่อะ
เอาดีดกูเพื่อแล้วมันมีตัวเหี้ยอะไรตรงนี้กูตายนะไอ้สัส
ไอ้เรียนเลยเหรอ
เหี้ยแม็ก
ฮ่า
ตายเหี้ยอะไร
เอาเฮ้ย
เฮ้อแฟดจริง
แบรอนอะไร เออ โอ
กูไปตีมังกรดิเพื่อน
้
เออไม่ไม่ตีมังกรวะ
ตีมึงแทนไอ้เหี้ย
เอ้า
อ๋อ
อยู่ๆก็พูดที่
อ๋อ เอ้ยโหดจะทำไม
โอ้ยสัตว์อาร์ต
อ๋อเหี้ยนี่
เอา กูว่าไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยแม็ก
รีบตีเร็วสวย
ไอ้เหี้ย มึงเริ่มซาเวจตามไปตูอีกคน
เราก็ไปบอกพี่อะไรกูเลย โอ้
เอาเอาเอา
โห โอ้
โอ้น้ำเงินไม่ช่วยเล
โอ้โ
โอ
ย
ห
้
ไอ้ควาย
โอ้
ไอ้เหี้ยนี่เบาจัดอะ คาตาลิน่าเนี่ย
ไหน
ใหญ่ใหญ่มันกลับใหญ่มันกลับใหญ่มันกลับ
เออ
อย่ากลับให้ ให้กลับอย่า
โอ้ยเหี้ย
ไม่โดนด้วยไม่โดนแล้วไม่โดนอีก
ตายแล้ว
เฮ้ยมันแฟดแฟดออโต้
อะไรอ่ะทำเพื่ออะไรอ่ะ
แฟดออโต้
ไป
เฮียทางมันโคตรหลายอ่ะเหมือนไอ้
ไอ้แต่คนที่
เฮ้ย
อาร์ตอ่ะ
อะไรเมื่อกี้
แล้วมึงโดนโซน่าฆ่าได้ไง
รักออโต้แข่งกับแคสอ่ะ
ไม่โดน
น้ำเงินโดนบ้างยังเนี้ย
นี่ไงตัน
ไอ้เหี้ยนี่โคตรเบาเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่โดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยหลายเหตุการณ์เกิดขึ้น
เหี้ยอะไรเนี่ย เกมเหี้ยแล้ว
นี่ไงตันต้าทันไหม
แฟดเอากูเลยหลัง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 ไอ้ทู
เออกูกลับมาแล้ว
เออเออเออ
มันติดไฟแล้วทู
ติดไฟในตัวมึงโอ้
ไม่โดนอีก
โห ไอ้ทู กูจะไม่ได้ assist แล้วนะโอเคสวยเว้ย
โอ้ย โอ้ย
มึงก็เข้ามาดิมึงก็เข้ามาดิ
เอาอีกแล้ว
มึงก็เข้ามาดิ
ไอ้ทูมึงนับสามสองหนึ่งด้วยได้ปะไอ้เหี้ย
หนึ่ง
ยัง
เอา
กูบอกนับสามสองหนึ่งไอ้สัส กูพูดทั้งสามประโยคไอ้กูพูดทั้งสาม
ไอ้ พอกูโดดเข้าไปแล้วกูนับหนึ่งทีเดียว
เอ้ยเอ้ยกลางโดนดัน
พยางค์ ไอ้ตัวไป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 
เฮ้ยกดผิด ดีเดินกดวาร์ป
กลับงี้ดีกว่า เฮ้ยไม่อะ
ต่อไปออกอะไรนะ
ดึงดึงดึง
อ๋อเฮียอะไรก็ได้ที่มันกันเวทอะ
มึงไม่เร่งเครื่องอ่ะ
เล่งไปแล้ว
เฮ้ยเอเลียไม่อยู่กูได้หมด แม็กมีตายเกิด
อุ้ย ไม่โดน
เฮ้ยไม่เอายันป้อนด้าเลยวะ
ไปเลย จะออกกากอยเหรอ
กากอยคืออะไร
ก็ที่มึงจะออกมึงจะออกอะไร
ไอ้ผีอ่ะตัวที่
ไม่รู้
อืมนั่นมัน
นั่นอ่ะ
เก่งแก้ว
ไหนไหนอันไหนอันนี้นะ
เอออะไรก็ได้ออกมาเลยนั่นแหละที่มึง
สาเกเนี่ยนะ
สาเกโย ซีกเฮียสาเกเฮียอะไร
ไม่เขียนสาเก
ไอสัตว์กูว่ามึงก็ไม่ได้โง่ภาษาอังกฤษ
กู กูก็ไม่ได้อ่านให้มันจริงจังนะไอ้เหี้ย
สาเกเฮียมึงจะไปญี่ปุ่นไปแดกเหล้าเหรอสัตว์
ควาย
มึงจะสาเก
ไอ้แม็กโดนแม็กโดนแม็กโดนส้นตีนแม็กโดนส้นตีน
เพื่อ ไอ้เหี้ยแล้วแม็กเป็นเหี้ยอะไรอยากโดนส้นตีนกูป่ะ โหไอ้เหี้ยนี่อยากโดนส้นตีน
เรียบร้อย
อยู่ตีนอะไรเหี้ย
เอาดิเอาดิน้ำเงินเอาดิน้ำเงิน
ตายไปเลยครับ
เออไอ้เหี้ยนี่แหละ เออทากอต
โอ้แล้วกูเดินติดอะไรคีบหรอ เมื่อกี้แม่งมีคีบตัวใหญ่เดินมาหน้ากูตัวหนึ่งกูเดินเอียง
เออไอ้เหี้ยตายคู่ครับ
โอ้
โหลืมกดซอนย่า
ไปน้ำเงินดันป้อมน้ำเงิน น้ำเงินดันป้อมดิ
ดันไง
กูเต้นก่อนกูเต้นก่อนไอ้ไข่แม่ง
น้ำเงิน เฮ้ยน้ำเงินดันป้อมดิน้ำเงิน
โอ้ย
เนี่ยเดินไปก่อนตีเลยก่อนตีก่อนตี
ได้ได้ได้ บู
โอ้
ไม่ตายสักตัวไอ้สัส
เฮ้ย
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 จะเสร็จแล้วอ่ะเฮ้ยอะไร
ไอ้เหี้ยไวเกินอันตีมึงเท่าไหร่เนี่ย
กดอีกทีด้วยอ่ะสิบสอง
โอ้โหไอ้สัตว์มึงใช้เป็น skill ได้เลยอ่ะมึงอยากกักนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อมันมันไม่ใช่ตัว A ด้วยมันเป็นตัว E มันไม่ได้เอาภาษาเกมมันเอาภาษาสีกี
สีกี้ โอ้เฮ้ยกูโดน
ได้ปะ
เฮ้ยช่วยด้วย
อันไหนดีอ่ะไม่เคยเล่นไม่แน่ใจ
ช่วยด้วย ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ชัดดาวกูหาพ่อมึง
โอ้
โอ้
ดาดาดา
ดาดาดาเหี้ยเลย
เนี่ยมันเราเองเนี่ยดาดาดา ฮ่าฮ่า
<laughs> เอาตายไม่เอานะตายไม่เอานะแต่ไอ้เทียนี่โคตรกากเลยนะน้ำเงินเอ้ยทู นี่ไงน้ำเงินดึงโดน
เออน้ำเดินดึงงน
เออ
เฮ้ยน้ำเดิน
น้ำเดินไอ้เลวเอ้ย ทำไมกูอยู่ไม่ทันตอนจบอ่ะ
น้ำเงินมึงก็ฆ่ามันดีเออเออ
อีกตัวอีกตัว
ดูดูพยายามอยู่
ดึงมาดึงมา
เอา
สองที
สองที เบิกบาน